กินบ่เบิดดอก
เออ เออมันเบิด
สองแม่ลูกน่ะ
เมนูถัดไปพี่น้อง
ได้หรือบ่บ่น้อยมึงนะ
ยัง
อืมลาย
มาเด้อ
แกงละไหม
ตำข้าวปุ้นตำบักหุ่ง
เออ
เบิดละบ่หมักขามน่ะ
ฮะ
ยังอยู่บ่
แม่มาบวบยาวตัวนั้นยังอยู่
เสียใจ
สิตำหน่อไม้ใส่
อันไม่เกินมึงนะมันเอาไปเบิ่งมึงจังไดแบบมันเอาไปแต่หึงเลย
ตำรวมเม็ด
ใส่ข้าวปุ้นบ่
ปุ้น
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะใส่ถุงมือหนาวมึงเอ้ย
บ่น้ำถูมาผัด
อืมเองก็แก
เดือนไหน
น้ำปู
ตีนถึงเจ้าก็แน่มาทูเด้
เอ้ยหม้อนี่บ่แบ่งเอาน้ำปูมาตำใส่หมักถั่วตำ
อ้าว แล้วก็โอ้ย
ตำ ฮะ
จังหวะก็หาเบิ่งว่าก่อน
โอ้ยมันบ่ทันปลูกดอก
โอ้ยผมก็หล่นใช่ ถ้าพอเชิญมาว่าเขาเอาหน้าหายมาก็หอเป็นชานเนาะเสือเป็นชานเอาน้ำมักเจียก
เอามาซับดิมาหุงเหรอ
เขาจะมาขายใน
ให้กัน
เอาสิซับเองบ่
สวน นั่นเอง
โอ้ปีก็ได้
โอ้ยปลูกอย่างนั้นนะถ้ามือแรงถึงว่าจะเอาเป็นชิ้นว่าแดด
ไม่ถึงอย่างนี้กระโดด
โอ้ย
ทำแค่คุณเลยนะรุ่นถ้าเกิดได้เขาต้องมาได้
แล้วก็เอา
อ๋อไม่
อันจะมองห้ามพัก
อ๋อไม่เชื่อ
เดี๋ยวออกหอบสวนมันก็เสียนอื่นหรอวะ
เนาะ ไว้นั่นแบ่งเอา
ไปเอาเรา
ไปบุญ ไปเอาไปทงหนึ่งละมาเองที่ฮุบเอาน้อยหนึ่งนะกระทังนั่นนะกระเตียงนั่นมาเลยที่แบ่งเอาน้อยหนึ่งเองให้ปลาล้านเนี่ยเก็บให้ปลาล้านทงหนึ่งวังหนึ่งนี่
มันอ่อนบ่เฮ้ย
ยาชูได้อยุทัง
บ่กรอบบ่
ก็มีดมันเข่าโจะ
ว่าไอ้เขียวเมื่อไหวแค่
แม่นความ
โจะ
ตู้เย็นมันวะนั่นตารางให้เด้อเฮ้ยบุญ
มัน
มันแก่
หิวมาเบิดเถอะทงหนึ่งแล้วเองที่แบ่งเอาน้อยหนึ่ง
เอาน้อยเดียว
เขาผู้กินโฉมเก่ง
อีแลไปข้าวเดียวมันก็โทษแล้วมัน
เห็นบักหุ่งแล้วคิดเห็นมื้ออั่นไป
บริไม่น้ำตาลใส่เด้อเฮ้ย
เฮ็ดโรงทานตำบักหุ่งเดะ
แล้วตังหน้าตารางนะแต่เสียงนั่นมาเองที่แบ่งเอาเองไปกินศพเองกินกับไก่
มันคงเตียงฟาร์มเหี่ยว
แล้วบริกินเฮิงเลยอยากเนาะเห็น
เองจะอยาก
ตัวใด
มะขามแล้วโอ้ยอยากขอแจวาน
เออของเรานะ
ไงบุญเฮ้ยมาแก้มค้ามเด้อ
แต่อีแหละ
มันหลายมื้อแล้วเนาะมันก็เหี่ยวแหละ
ก่อยเจ้าไปแดกก่อยก่อยเป็นปลาแดกกระซู
เก่งน้ำกระสิบท่านนะเนาะ
เอาบ่กินข้าวบ้องไปยังอีกแล้วฮะ
เงียว
เอาฮะ
เอ้ยแกว่าจะยังเนาะค่ะเก็บมาไปร้านเครื่องขุดหน่อย
แต่ทำไม่ได้มาขายเนี่ย
มันอยู่นี่แล้วมันอยู่มันอยู่สูงมัน
ไปสุดโหยนะ
ยะ
ข้างก็บอกให้ว่าอะไรหน้าไม่ทับเที่ยวเครื่องท่องเที่ยว
มันดกบ่
เท่ากับเมื่อมีลายเนาะ
อืม
ก็มันก็บ่ลงร้อยแปดห้าลงมาหรอกการไม่ใช่กับมี่เห็นดิ
ลองเลย
อืม
ไม่ไรง่าของห้านลงเบอร์
ฟาดเบิดเซย
เอ๋มาถูกกินส้มอย่างนะไว้แค่นั้นแค่นี้
อันเด้พริกดิบกันหลังอันเด้กระดิบในทงน่ะมีหัวข่ามาข่ามนะ
แบบไป
หวาดเสียว
เปิดเดียว
สีไปเบิ่งอยู่ในสวนเออวิออนน่ะมันสุกอยู่ เกี่ยวหมากสุกมัน
ยังอยู่สวนพู้นพี่น้อง บ่ได้กินง่ายดอก เบิ่งคักแล้ว
บ่ต้องเก็บดอก
บ้า บ่เก็บก็ย่างบ่กิน
เลือกมาดูมันมาเรื่องเหลืองมา
ตำใส่พริกหาวนำเหรอเฮ้ย
บ่พริกเอาค่ะมันบ่ได้อันนี้
พี่น้อง เต่าเจ๊อำมาลาเด้นี่เหลือแต่ออง โอ๊ยบ่แม่น <laughs> ว่าก็บาป
รุ่นปู่รุ่นย่าเด้อ
ขายสังกะสา
สัตว์น่ะเกิด
ก็สิว่า
สังกะ
มาก็เห็นโลก
สังกะสาสังกะสี
บ่เจ๊เต่าเจ้าน่ะยังติดต่อมาอยู่
ไม่เสียไปแกงเรียบร้อย
คือบ่ถามข่าวเพิ่นแหน่
โอ้ยเราเพลงคืออย่างนี้เราไปวัดได้แล้วก็ไปนำ
อืม
โทรไปอยู่ได้แต่
ย้านแบบว่าถูกหมกแล้วเพราะว่า
บัด
ฟิตร่างกายดีดีเด้อ มื้อตำน่ะ
โอ้โหกินร่างกายอะไรก็ไม่รู้
มื้อนี้เตรียมของ
ไม่รู้อะไร
เอาเอาพริกลงมาลืม
ไว้ว่าเนาะ
อู้ยมาผิดกันนะบ่ติด
เอายา
จะเบิ่ง
ก็นั่นแล้วก็ยังวะ พริกหักว่ะ มันพริกตกเงานะโอ้มันกินไม่ได้ข้างในมันแห้งตกเงาแล้ว
ในเฮือนน่ะเก็บมืออยู่นางวัน บ่นางวัน มาพริกดิบนะเฮือนน่ะมีอยู่ในเตียงนะ
พี่น้องจ๋า มักพริกน่ะอยู่เรือน เอ้ย อยู่สวนผู้เดียวนี้
อยู่เฮือนอยู่เทียงบ่มีบ่เดี๋ยวนี้
เตียงคนละ
อืม
มาพริกหาเอาคือกัน
ก็นั่นแล้วอันนี้หาก็มันใส่บ่ได้เห็นยังน่ะ
ให้ซีไปแล้วนะ ส่งตัวแทนเราไป
มือเอาสิมือเอา
แม่น
แอบแต่ว่า
ครัวบ้านบ้านเราพี่น้องเอ้ย ครัวเถียงนาเนาะ ก็สิประมาณนี้
แล้วเขาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอื้อยเพิ่นก็เมื่อแล้ว
เอา ไผสิมาอยู่
เอายังไม่เคยอยู่เป็นเทียงห้าง
อืม
อ่ะ
แล้วแล้วเขาแล้วก็เมื่อแบบเพชรหวยส่วนแล้วแล้วก็เมื่อ
เจ๊อำมาลาเด้ มานอนอยู่นี่
เดี๋ยวมาลาบอกมานอนบ่มีผัว
อืม ก็ให้นางเอาผัว
เดี๋ยวเขามาปั๊ม เขามาปั๊มนางเห็นอะไรคือประตอบก่อนแต่งค่ะ
นั่น ข้อยเป็นห่วงคนที่ คนที่ คนที่เขาสิปั้มพู้นมากกว่า
น่าอำมาลา
รอหมอพริก
เปลี่ยนทั้งข่อยบ่แตกค่าเข่าเข่าค่าโคกของนี่
ตำบักหุ่งยุบกับข้าวปุ้นพี่น้อง ทางนี้ก็สิเป็นทางลง หลายผู้หลายคนก็อยากมาว่าซั้น อยากมาหาเจ๊อำมาลา อันที่อยากมาน่ะจักสิมาอยู่ได้หรือบ่เนาะ มาเห็น อี สภาพ ฉันนอนไม่ได้นะ เรียบร้อยเลยนะเจ้าเอ๋ย
พริกไม่ได้เนี่ย
ฮะโอเค
เอาซีไปเอาใส่
ยังบ่ยัง
เหนื่อยฉันเหนื่อย
อ่า
โอ้ยเมื่อยแห้งบ่นะอำมาลาเอ้ย
แบบตั้งอย่าง
มาลงมา
เอาเยอะๆบ่
เออจ่องเขาเลย เบิ่งในหม้อนะลากมาลูก
วันจนหมอนเนี่ยอันตั้งเลย สร้างเกกา
พริกป่น
อืม
เอาแบบใด
อืม
เอาแบบใส่ไหลบ่ คือแบบย่างคือแบบแลน
พอแล้วเจ๊พอแล้ว
อุ๊ยบักหลายๆนี่นะ
เอา
กะที่เบอร์ตำเบิร์
โอ๊ย
ฮะจะบ่ได้จำบ่
อ่า
อืม
โอเค
อืมฮึ หลายโพด
ตาย หัวเข่าเลย
ผงขาว
เฮโรอีน
ยินดูอิ่มจังนะวะ อืม อืม
โอ๊ย
โอ้ย
อืม
อืม
ตักเพลิน
มันอริอลอนี่เนาะ
ใส่อย่างนี้วะ มะนาว
ชั่วลงไป อี น้ำลายแตกเด้ อื้อหือ
นั่งอันนั้นไปยังหาหัวนางแทนเลยนะอย่างไม่ได้ จะกระเบือติ้วที่มาไปเอก
พอก่อนเฮ้ยพอก่อน มะนาวนี่มันเป็นมะนาวบ้านเฮานี่บ่นี่ หรือมาจากฝั่งนั้น
นาวลาว มันจะแตกต่างมักนาวฝั่งนั้นบ่มีแบบนี้ มะมักนาวอันฝั่งไทยอันมักนาวแบนๆเด้
มะนาวแป้น
เพิ่มมักนาวแป้นอืมอันนี้มันสิกลมๆแล้วก้นแหลม
มะนาวกลม มะเขือมะเล่นบ่มีเด้เนาะ
ๆเอา มะเขือคือเป็นจังซี่
มันแก่บ่เอาบ่เอา
แก่เลยซะเอ็มสิแก่
คันมันแก่แล้วมันดำนั่น
แช่ตู้ดน เขาแช่ตู้ดน
หมู่บ่บานนี่เขาลงดูกับบานนี่นะ
หน่อไม้ เฉพาะเครื่องครับ เครื่องโคกก็แห้งแล้ว เอามะเขือเทศบ่มี
อืม
ตำแบบบ้านๆ
กันอยู่กันสองคน อยู่กันสองคนแต่ว่าเวเวลากินน่ะมีหลายกว่าสอง หายปลาแดกบ่น่ะ แม่เลาว่าคันเข้ามาเขาค้อนนะเลาให้ซื้อปลาแดกมานำว่าซั้น
อันนี้ลูกชิ้น
เบิ่งหา ส้มหรือยัง
มันสิกลายเป็นตำลูกชิ้นแล้วเนี่ย
อืม ตักออกมาก่อนนะเฮ้ย
เอาแบบทำขออนุญาตยุบ
เรื่องเบิร์ดใด
ทำมากิน พอ
ยังช่องมือที่หอดเดือดร้อย
เฉพาะเครื่อง น้ำปลาเขาไม่มีใช่ไหม
ยังบ่หอดยังช่องมือจะยี่หอดเดือนนะ หลานว่าบ่กินอิ่มกินอย่างอื่นนั่นลายกว่า
เอาก็คือกันก็เขาอยู่เบิดนั่นแหละเนาะเดี๋ยวเห็นอยู่นี่นะเหลือมีหอดอยู่เนาะ
ตำเบิดอยู่บ่
อืม เอาส่ำนั้นแหละ
อันนี้ไว้เขาตำกินซะ
อืม
บ่มีมะเขือเทศพี่น้องเอ๋ย
ลายแตกเด้
ก็เป็นแหล่ เห็นผู้บ่าวอยู่ทางก็จะไปดีกว่า
เราบอดมาถ่ายนี่ให้แน่
เอาแล้วถ่ายตอน
โอ๊ย น้ำลายแตก ชิมได้ ตักได้พี่น้อง
เอาเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม
แม่แบบ
มันสิบ่แดงไปแล้วซื้อพริกกันบ่แม่นพริกแดง
พริกสวนพี่น้อง พริกโพน
ว้าว ตำใส่ลูกชิ้นใส่หน่อไม้น้ำพี่น้องเลย เอาบ่วงมา
บ่วงไปอยู่ตำบักหุ่ง ไปซดน้ำบ่ แตะกลางโลดนะเฮ้ย ใส่ทางเทิงพี้ อืม มาเด้อพี่น้อง ห้าพันกีบบ่น่ะ อันที่จริงคันเราไปซื้ออยู่นั่นได้หลายกว่านี้บ่
บริหารโล อันนี้มันครึ่งโล
อืม
นี่แบบนี้ก็งามอีก แบบไหนงามน่ะ
แซ่บ
เขาเห็นนะออกข้างขา
แซ่บ
เออช่วงมาแงนเนี่ยเลย
ไปไปกิน
เออเอาแอวขึ้น
หืมกระโตงหัว
บ่แม่นน้ำในขอบกระโตกกระโตก
ตะตรงตวงกินแล้วก็เป็นเรื่องไงชวน
ในของเฮือน
กระเทนเอาคือแก่อีซีบอกให้เอามาอ่อนมา
บอกอ่อนมันบ่มี
มีแต่สำนี
แดกยังนี่
นี่แหละซ้ำนี่แหละ ลุยโรซีลุย
ลุยหรือเปล่า
ลุยเจ๊มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
กินตำมาหุ้ง
สวัสดีอีกรอบพี่น้องเลยตำใส่ลูกชิ้นใส่น้ำไม้
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
โอ้ยลอกขา
อืม
งามเนาะแบบ
เอาเออ
เจ๊มึงมากินดิฮะ
มากินบ่ได้เห็ดเป็นหยัง
ก็แบบเคยแบบมันก็
มากินปลาแดก
คือให้มัน
บ่กินยัง
ห้องน้ำเขาก็มี
ตายบ่บัด
สบายดีเด้อพี่น้องมาเด้อมีกินอยู่ไสมีเจแลอยู่หันเด้อ
มีกินที่ใส่มีเจแหละอยู่หัน
อันนั้นเด้อยาด
ก็จะเลยมากินพี่น้องเลย
อันนี้ตั้งในเสานะ
มามามาพี่น้องมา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 แซ่บน้ำกัน
เมื่อกี้เขาตั้งได้ช่วยได้
มันอะไรยายดีนอน
แซ่บแซ่บ
บ่ได้นอนเลยเอาเองวะ
สี
เป็นยายรุ่นมืออ่ะคือตัวขึ้นยังเช้าบ่ได้อยู่บ่
อุตส่าห์ไปหาน้ำหมดแต่เออ
เออขึ้นบัดเทศคน
กินยาดำนะร้อยลงมันจะเย็นจ้อย
สร้างแล้ว
เสื้อเอื้อยนี้
เอา
เสื้อเอื้อย
อ้าวเจได้บ้างได้ล่ะ
มันเย็นเลย
เออมันเย็นนั่นบริคมไหนยาดำนะ
โอ้ยจะคุ้มให้เขาไปได้เนาะเขาไปอยากกินก็ยังคุ้มมาลีนี่
โอ๊ยต้องกินนะเจ๊เอ้ย
แกมกระทิงพาย
จะได้เปิดสิริโดน
มามาพี่น้องมามาแซ่บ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 ขอบใจพี่น้องที่ติดตามเนี่ย
ตัวยังเพิ่งท้องหู
เก็บฝากไว้สำนี่แหละ
ได้บุญกว้างนั่นน่ะ